สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Final ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิมสำหรับวันนี้นะครับ เราจะอยู่กันในคลิปรีวิวปลดเลเวล 90 ของ Ignis นะครับ หรือว่าพ่อครัวแห่งภาค 15 นั่นเองนะครับ มาครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มรีวิวกันเลยนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเราก็มาดูจุดเด่นกับข้อเสียของพ่อครัวกันก่อนนะครับ สำหรับจุดเด่นเนี่ยเท่าที่ผมนึกออกนะครับ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 5 ข้อนะครับ ข้อแรกนะครับ สามารถ buff โจมตีธาตุไฟให้กับปาร์ตี้ได้นะครับ แล้วก็ข้อที่2นะครับมีความสามารถในการเด้ง Brave ให้กับปาร์ตี้นะครับค่อนข้างสูง ข้อที่3นะครับ สามารถเติมเลือดให้กับปาร์ตี้ได้นะครับค่อนข้างสูงเช่นกันนะครับ แล้วก็ข้อที่4นะครับ ตัวพ่อครัวนะครับมีโหมดนะครับทำให้ปาร์ตี้เนี่ย สามารถหลบ debuff ได้ 100% นะครับแต่ว่าบางด่านเนี่ยก็ไม่สามารถหลบได้นะครับอย่าง ด่านที่เป็น mechanic บังคับของบอสอย่างนี้ก็ไม่สามารถหลบได้นะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับก็ นอกจากโหมดหลบ debuff แล้วนะครับตัวพ่อครัวก็ยังมีโหมดที่ทำให้ตัวปาร์ตี้เราเนี่ย ปรับเปลี่ยนเป็นสายบุกนะครับในการทำ HP damage เพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือจุดเด่น 5 ข้อของพ่อครัวนะครับ ทีนี้เราก็มาดู ข้อเสียของพ่อครัวนะครับเท่าที่ผมนึกออกก็มีแค่ 2 ข้อเองนะครับ ข้อแรกเลยนะครับก็การทำ HP damage ของตัวพ่อครัวเนี่ย หวังได้จากการกด skill LD นะครับ1แล้วก็ กด Command ตีเลือดในโหมดสายบุกนะครับที่สามารถโจมตีได้ 3 ชุดนะครับ นอกนั้นเนี่ยก็เป็นการโจมตีแค่ชุดเดียวนะครับ มันก็เลยทำให้ตัวพ่อครัวเนี่ย ดูแล้วการทำ damage มันน้อยกว่าตัวอื่น ส่วน skill EX นะครับเป็น skill EX ที่อัปเกรดมาแล้วก็ไม่ได้เพิ่ม damage นะครับเพิ่มแค่การเด้ง Brave แค่นั้นเองนะครับ สำหรับ skill EX การทำ damage ก็ยังเหมือนเดิมนะครับก็คือ ทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับส่วนรายละเอียดปลีกย่อยต่างๆเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปดูในเกมนะครับ ส่วนข้อเสียอันที่2นะครับก็มีตัวละครตัวอื่นนะครับที่เป็นสาย sup เนี่ยสามารถใช้แทนได้ดีกว่าตัวพ่อครัวนะครับ สำหรับข้อเสียของพ่อครัวก็น่าจะมีแค่ จุดนี้นะครับ ต่อมาเราก็มาดูกันที่รายละเอียดตัวละคร สำหรับรายละเอียดตัวละครเนี่ยตัว Ignis นะครับ เกราะอย่างแรกคือเกราะฟ้านะครับสำหรับเกราะฟ้าเนี่ยก็เป็นเกราะสาย support นะครับที่เพิ่ม Brave Damage กับ HP Damage เนี่ยให้กับปาร์ตี้นะครับตรงนี้นะครับ เพียงแต่ว่า ถ้าเกิดไม่ได้อวยนะครับก็ไม่ต้องทำเกราะฟ้าก็ได้นะครับเพราะว่าตัวละคร Ignis เนี่ย เป็นตัวละครที่เราไม่ค่อยได้เอามาลงทีมบ่อยๆนะครับส่วนมากก็จะใช้เป็นตัว core ซะมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำเกราะฟ้าของ Ignis เนี่ยสำหรับผมคือไม่คุ้มนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครอวยแล้วอยากทำก็สามารถทำได้นะครับ เพราะว่ายังไงเนี่ยการที่เราทำตัวละครที่เราอวยให้ full เนี่ยมันก็มีคุณค่าทางจิตใจนะครับ ต่อมาก็มาดู type การโจมตีนะครับสำหรับ type การโจมตีของ Ignis เนี่ยก็จะเป็น damage กายภาพระยะใกล้นะครับ ก็ตัวสำคัญก็มีแค่ไม่กี่ตัวนะครับก็จะเป็น โอลินนะครับที่เพิ่ม damage กายภาพ 10% นะครับ แล้วก็อันที่สำคัญอีกอันหนึ่งนะครับจะเป็น passive อสูรที่เกี่ยวกับ การเติมเลือดนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูสักแป๊บหนึ่งนะฮะ อยู่ไหนหนออยู่ไหนหนอ เป็นอันนี้นะครับ passive ที่เกี่ยวข้องกับการเติมเลือดนะครับเพราะว่าตัว Ignis เนี่ยสามารถเติมเลือดได้นะครับเพราะฉะนั้น passive อสูรที่เพิ่มเติมมาอีกอันนึงก็คือตัวที่เป็นเพิ่ม HP Recovery Effect นะครับประมาณตรงนี้นะฮะ ต่อมาเราก็มาดูกันที่ AF นะครับ สำหรับ AF เนี่ยผมแนะนำเป็น Int Brave 170 นะครับคู่กับ Max Brave 330 นะครับ หรือไม่ก็นะฮะก็จะเป็นInt Brave คู่กับ Boost หรือไม่ก็ Max Brave 330 คู่กับ Boost ก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับว่าจะใส่แบบไหนนะครับ แต่ถ้าเกิดให้ผมแนะนำเนี่ยผมก็คงแนะนำเป็น Int Brave กับ Max Brave นะครับเพราะว่าการเด้ง Brave ทุกอย่างของ ตัว Ignis นะครับก็คิดจากค่า Int Brave กับค่า Max Brave เป็นหลักนะครับ ก่อนที่เราจะมาเริ่มดูรายละเอียด skill ของ Ignis นะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มจาก skill 1ก่อนนะครับแล้วก็ตามด้วย skill EX ต่อด้วย skill 65 และ skill LD นะครับ ในส่วนของ skill 2 กับ command ตี Brave ตีเลือดเนี่ยเดี๋ยวผมขอไว้เป็นในส่วนสุดท้ายนะครับซึ่งมัน combo กันนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเพื่อนๆจะงงนะครับ ก็เลยเอาอันที่ง่ายๆก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มกันที่ skill 1นะครับ สำหรับ skill 1นะครับจะทำการเติมเลือดพร้อมกับเด้ง Brave ให้กับทุกคนอย่างมากนะครับ แล้วก็ตัว Ignis นะครับจะได้รับ buff F นะครับ15 turn นะครับแล้วก็การกด skill 1เนี่ยจะเป็นการกดแล้วได้ turn ต่อทันทีพร้อมกับไม่เสีย action นะครับเดี๋ยวคอยดู turn ตรงนี้นะครับว่าจะไม่เสีย นี่นะครับยังเป็น0 turn อยู่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ได้ turn ต่อทันทีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของ buff A กันนะครับขออภัยฮะ buff F นะครับ อันนี้นะครับ สำหรับความสามารถของ buff F นะครับ มีผลกับปาร์ตี้ด้วยนะครับอย่างแรกเลยนะครับจะทำการเพิ่มค่า Attack นะครับ 20% แล้วก็อย่างที่2นะครับทำการเพิ่มค่า Max Brave นะครับ 40% นะครับอันนี้ก็คือความสามารถของ buff F นะครับ ต่อมาเรามาดูกันที่ skill EX นะครับสำหรับ skill EX นะครับอย่างแรกเลยนะครับจะทำการเด้ง Brave ให้กับทุกคนก่อนนะครับ โดยค่า Brave ที่เด้งเนี่ยก็คิดจากค่า Max Brave ของตัวพ่อครัวนะครับ สามารถเด้ง Brave เกิน Max Brave นะครับได้อีก 150% นะครับ แล้วก็หลังจากที่เรากดแล้วนะครับเราจะต้องทำการเลือก turn ของเพื่อนนะครับเพื่อจะดึง turn เพื่อนขึ้นมานะครับแล้วก็ skill EX นะครับมีเร่ง turn นะครับ ตอนนี้ turn ของเลมเนี่ยอยู่หลังบอสนะครับเดี๋ยวผมจะเอา turn เลมขึ้นมานะครับก็เลือกที่เลมนะครับตรงนี้นะฮะ ส่วนการโจมตีของ skill EX นะครับจะเอาค่า Brave ของเพื่อนทั้งหมดนะครับทั้ง3ตัวนี้มาเป็นการโจมตีของ Ignis นะครับถ้าเกิดเพื่อน2ตัวมี Brave เป็น0แล้วมี Ignis ตัวเดียวที่มี Brave 100,000 เนี่ย ก็จะทำ damage ได้แค่ 100,000 นะครับไอ้ที่เป็น0ก็จะกลายเป็น0ไปเลยนะครับ นี่นะฮะแบบนี้เลย ต่อมาเราก็มาดูกันที่ skill 65 นะครับสำหรับ skill 65 เนี่ยเมื่อเรากดแล้วจะอยู่ทั้งหมด7 turn นะครับ ส่วนความสามารถเนี่ยก็เป็นความสามารถที่ให้กับปาร์ตี้ทั้งหมดเช่นกันนะครับ โดยที่ค่าแรกที่ได้นะครับเพิ่มค่า Max Brave นะครับ 20% ค่าที่2นะครับสามารถเด้ง Brave แรงขึ้นนะครับ 10% นะครับแล้วก็ค่าที่3นะครับเพิ่มค่า Overflow นะครับ 10% และค่าสุดท้ายนะครับ สามารถทำให้ตัวปาร์ตี้เนี่ยเด้ง Brave เกิน Max Brave นะครับได้อีก 10% นะครับ ทีนี้เราก็มาดูกันที่ skill LD นะครับสำหรับ skill LD เนี่ยจะโจมตีแรงขึ้นนะครับเมื่อเจอ monster 1ตัวนะครับแล้วก็ก่อนที่จะทำการโจมตีนะครับจะทำการเด้ง Brave นะครับ2ครั้งนะครับ โดยครั้งแรกนะครับจะคิดจากค่า int Brave นะครับแล้วก็ครั้งที่2เนี่ยจะคิดจากค่า max Brave นะครับ ส่วนการโจมตีนะครับจะทำการตี Brave หมู่นะครับด้วยธาตุไฟจำนวน8ฮิตแล้วก็ทำการตีเลือดหมู่นะครับ สามารถเด้ง Brave เกิน Max Brave เนี่ยได้ 150% นะครับ แล้วก็สามารถตีเกิน Max Brave นะครับได้อีก 180% นะครับ damage เป็น damage หมู่แบบไม่หารนะครับ แล้วก็หลังจากที่โจมตีแล้วนะครับ ตัว Ignis จะทำการแปะ debuff S ให้กับ monster ทั้งหมดนะครับ พร้อมกับตัว Ignis เนี่ยจะได้รับ buff E นะครับ จำนวน 16 turn นะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวเราก็มาดูความสามารถของ buff ประจำ skill LD ก่อนละกันนะครับ หลังจากนั้นก็ค่อยมาดู debuff นะฮะ นี่นะครับสำหรับ buff E คืออันนี้นะครับ ความสามารถของ buff E นะครับก็ เป็นความสามารถที่ให้กับทั้งปาร์ตี้เหมือนเดิมนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เพิ่มค่า Attack นะครับ 20% อย่างที่2นะครับ เพิ่มค่า Overflow นะครับอีก 20% และอย่างที่3นะครับ สามารถเด้ง Brave เกิน Max Brave นะครับได้อีก 20% นะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับ buff โจมตี ธาตุไฟนะครับให้กับปาร์ตี้นะครับ ต่อมาเราก็มาดูกันที่ debuff ประจำ skill LD กันนะครับ ก็คือ debuff S อันนี้นะครับ เรียกว่าเป็น debuff ประจำตัวของ Ignis เลยนะครับ สำหรับความสามารถของ debuff อันนี้นะครับ ทำให้ monster นะครับ แพ้ธาตุไฟนะครับ แล้วก็อย่างที่2นะครับ เพิ่ม Brave Damage สำหรับการแพ้ธาตุไฟนะครับอีก 30% นะครับ อันนี้ก็คือความสามารถของ debuff S นะครับ เพิ่มเติมนะครับ เพิ่มค่า HP damage อีก 10% นะครับ เราก็มาดูกันที่ skill 2 ต่อเลยนะครับสำหรับ skill 2นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ จะทำการเด้ง Brave ให้กับทุกคนนะครับ โดยค่า Brave ที่เด้งเนี่ยก็คิดจากค่า Max Brave นะครับ หลังจากที่กดแล้วนะครับ ตัว Ignis นะครับจะได้รับ buff A นะครับจำนวน 7 turn นะครับ แล้วก็ได้ turn ต่อทันทีนะครับ แต่ก็ยังเสีย turn ตรงนี้อยู่นะฮะ ทีนี้เราก็มาดูความสามารถของ buff จาก skill 2 ก่อนนะครับ ก็คือ buff A อันนี้นะครับสำหรับ buff A เนี่ยให้กับตัวเองเท่านั้นนะครับ ค่าแรกที่ได้นะครับ เพิ่มค่า Attack นะครับ 30% แล้วก็อย่างที่2นะครับ เพิ่มค่า Int Brave นะครับ 30% อันนี้ก็คือความสามารถของ buff จาก skill 2 หลังจากที่เรากด skill 2 ไป 1 ครั้งแล้วนะครับ ตอนนี้ Ignis สามารถเลือกโหมดได้ 2 โหมดนะครับ นั่นคือโหมดตี Brave และโหมดตีเลือดนะครับ โดยโหมดตี Brave เนี่ยจะเป็นโหมดหลบ debuff นะครับ แล้วก็โหมดตีเลือดจะเป็นโหมดสายบุกนะครับ ที่เพิ่มค่าความสามารถต่างๆให้กับปาร์ตี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากโหมด หลบ debuff ก่อนนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดใครที่ทำอาวุธ EX ของ Ignis ม่วงแล้วเนี่ย เริ่ม turn มาเนี่ย เราสามารถเลือกโหมดได้เลยนะครับ เราไม่ต้องกด skill 2 ก่อนนะครับ เราก็มาดูโหมดหลบ debuff กัน หลังจากที่เรากดเลือกโหมดไปแล้วนะครับ ตัวหนังสือจะเปลี่ยนไปนะครับเป็นสีทองนะครับ ซึ่งในวงเล็บจะเป็นตัว P นะครับ แล้วก็หลังจากที่กดไปแล้วนะครับ ตัว Ignis เนี่ยจะได้รับ buff ประจำโหมดนั้นมาด้วยนะครับ ซึ่งโหมดหลบ debuff จะเป็น buff M นะครับ อันนี้นะครับ เรามาดูความสามารถของ buff M กันนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ จะทำให้ปาร์ตี้นะครับ สามารถหลบ debuff ได้ 100% นะครับ แล้วก็อย่างที่2นะครับทำให้ปาร์ตี้นะครับมีผลของ HP Regen นะครับ 20% โดยค่า HP ที่เด้งเนี่ยก็คิดจากค่า Max HP ของคนคนนั้นนะครับ ต่อมาเรามาดูที่ Command ตี Brave นะครับในโหมดนี้สำหรับ Command ตี Brave นะครับจะทำการเด้ง Brave ให้กับทุกคนนะครับ โดยค่า Brave ที่เด้งเนี่ยก็คิดจากค่า Int Brave นะครับ สามารถเด้ง Brave เกิน Max Brave นะครับได้อีก 120% นะครับ แล้วก็เติมเกจ EX นะครับอีก 20% นะครับ ต่อมาเรามาดู command ตีเลือดของโหมด P กันนะครับ สำหรับ command ตีเลือดนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ จะทำการเด้ง Brave ให้กับตัวเองก่อนนะครับ โดยค่า Brave ที่เด้งเนี่ยก็คิดจากค่า int Brave นะครับ แล้วก็จะทำการตีเลือดทันทีนะครับ ไม่มีการตี Brave ใดๆทั้งสิ้นนะครับ สามารถเด้ง Brave เกิน Max Brave นะครับ ได้อีก 120% นะครับ หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับ จะทำการเด้ง Brave ให้กับทุกคนนะครับ โดยค่า Brave ที่เด้งเนี่ยก็คิดจาก HP Damage ที่ทำได้นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ เติมเกจ EX อีก 20% นะครับ เดี๋ยวต่อมาเราก็มาดูกันที่โหมดสายบุกนะครับ ก่อนเปลี่ยนโหมดเราก็ต้องกด skill 2 ก่อนนะครับ แล้วก็ทำการกดตีเลือดนะครับ เพื่อเปลี่ยนโหมดนะครับ หลังจากที่เปลี่ยนโหมดไปแล้วนะครับ buff M เนี่ยจะโดนยกเลิกนะครับ แล้วมาแทนที่ด้วย buff P อันนี้นะครับ ซึ่ง buff P ก็เป็น buff ของโหมดสายบุกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของ buff P กันนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง สำหรับความสามารถของ buff P นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ มีผลให้กับปาร์ตี้ทุกคนนะครับ อย่างแรกจะเพิ่มค่า Attack นะครับ 40% แล้วก็อย่างที่2นะครับ เพิ่มค่า Overflow นะครับ อีก 20% และอย่างที่3นะครับ เพิ่มค่า HP Damage นะครับ อีก 10% นะครับ อันนี้คือความสามารถของ buff P สายบุกนะครับ ส่วน command ตี Brave เนี่ยเราไม่ต้องสนใจนะครับ เราไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับ ส่วนมากเราจะมาใช้ command ตีเลือดนะครับสำหรับสายบุก ทีนี้เรามาดู Command ตีเลือดสายบุกนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับว่าในวงเล็บเนี่ยจะเป็นตัวอักษร P and B นะครับ สำหรับ command ตีเลือดสายบุกนะครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับ จะทำการเด้ง Brave ให้กับทุกคนก่อนนะครับ โดยค่า Brave ที่เด้งเนี่ยก็คิดจากค่า Max Brave นะครับ หลังจากนั้นจะทำการตี Brave จำนวน 6 ฮิตนะครับ แล้วก็ตีเลือดเป้าหมายที่เราเลือก โดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมด 3 ครั้งนะครับ สามารถตีเกิน Max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด 120% นะครับ แล้วก็เป้าหมายหลักนะครับจะโดน damage 100% และเป้าหมายข้างจะโดน damage 50% หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับ จะทำการเติมเกจ EX นะครับอีก 20% นะครับ แล้วก็มีเร่ง turn นั่นเองนะครับสำหรับ command นี้นะครับ สำหรับรายละเอียดต่างๆเนี่ยก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ต่อมาเราก็มาดูกันที่ Core Ability ของ Ignis กันนะครับสำหรับ Core Ability แรกนะครับก็คือ skill 1นะครับสำหรับ skill 1เนี่ยจะมี Special Effect นะครับ3 turn นะครับ โดยที่ Special Effect นะครับอย่างแรกนะครับจะเพิ่มค่า Attack นะครับ 20%แล้วก็อย่างที่2นะครับเพิ่มค่า Max Brave นะครับอีก 20% นะครับแล้วก็จะทำการเติมเลือดให้กับทุกคนนะครับ ต่อมาเราก็มาดูกันที่ Core Ability Skill LD นะครับสำหรับ Core Ability Skill LD นะครับอย่างแรกเลยนะครับเมื่อโจมตีแล้วนะครับ ตัวปาร์ตี้นะครับจะมี Special Effect 3 turn นะครับ โดย Special Effect เนี่ยจะมีความสามารถ 2 อย่างนะครับอย่างแรกนะครับ buff โจมตีธาตุไฟให้กับปาร์ตี้ทั้งหมดนะครับแล้วก็อย่างที่2นะครับ เพิ่ม Brave Damage 30% นะครับสำหรับการโจมตีแพ้ธาตุนะครับ นี่นะฮะ หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับจะทำการแปะ debuff แพ้ธาตุไฟให้กับ monster จำนวน2 turn ด้วยนะครับนี่นะฮะ สำหรับ Core Ability ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ เราก็มาอยู่กันในช่วงท้ายของคลิปแล้วนะครับนั่นก็คือวิธีการเล่นเบื้องต้นนั่นเองนะครับ สำหรับวิธีการเล่นเบื้องต้นของ Ignis เนี่ยจริงๆก็ไม่ได้ยากเลยนะครับแค่จำโหมดให้ได้นะครับว่าเราอยู่โหมดไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ turn แรกของ Ignis เลยนะครับสำหรับ turn แรกของ Ignis เนี่ยก็อย่างที่ผมบอกไปข้างต้นนะครับว่าถ้าใครทำอาวุธ EX ม่วงทำ full แล้วเนี่ย turn แรกของ Ignis สามารถ กดเลือกโหมดได้เลยนะครับซึ่ง การเลือกโหมดเนี่ยก็อยู่ที่สถานการณ์การเล่นของเราด้วยนะครับอย่างตอนนี้เนี่ย ถ้าเราต้องการบุกนะครับ มอนไม่มีการแปะ debuff ฝั่งเรานะครับให้เรากด command ตีเลือดไปนะครับเพื่อเลือกโหมดสายบุกนะครับ หลังจากที่เราเลือกโหมดสายบุกไปแล้วเราก็โจมตีได้เลยนะครับตามปกติ ก็โจมตีโจมตีไปเรื่อยๆแบบนี้เลยนะครับ โจมตีไปเรื่อยๆจนตอนนี้เนี่ย เดี๋ยวเรา พอเรารู้แล้วว่า turn ต่อไปเนี่ยบอสจะทำการใช้ debuff ใส่ฝั่งเรานะครับ เราก็โจมตีไปก่อนเพราะว่ายังไม่ถึง turn บอสนะครับ ตอนนี้นะครับเมื่อเรารู้ว่า turn นี้เนี่ยบอสจะทำการแปะ debuff ใส่เราแน่นอนนะครับให้เรากด skill 2ก่อนเลยนะครับ หลังจากกด skill 2เสร็จแล้วนะครับก็ให้เรากด Command ตี Brave นะครับเพื่อเปลี่ยนโหมดนะครับ กลายเป็นโหมด ป้องกันหลบ debuff 100% นะครับ นี่นะฮะ หลบไป บอสก็จะไม่สามารถแปะ debuff เราได้นะครับเพราะว่าเราเลือกโหมดหลบ debuff ไปแล้วนะครับ หลังจากที่เราหลบ debuff ไปได้แล้วนะครับแล้วถ้าเราต้องการที่จะ กลับมาใช้โหมดสายบุกเหมือนเดิมเนี่ยเราก็ต้องทำการเปลี่ยนโหมดเหมือนเดิมด้วยการกด skill 2ก่อนนะครับ เราก็กด skill 2ไปนะครับ แล้วก็กด Command ตีเลือดนะครับเพื่อสลับโหมดมาเป็นโหมดเดิมนะครับ สำหรับการสลับโหมดไปมาแบบนี้เนี่ยสิ่งที่ควรระวังนะครับก็จะเป็นเรื่องลูกแก้วนะครับบางทีเรากด skill แล้วได้ turn ต่อทันทีบ่อยๆเนี่ยอาจจะทำให้ลูกแก้วแตกได้นะครับอันนี้ก็คือข้อควรระวังของการใช้ Ignis นะครับ สำหรับการใช้ Ignis เบื้องต้นก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับผมคิดว่าเพื่อนๆน่าจะไม่งงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครยังงงอยู่เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ถามมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมกับเพื่อนๆที่มีความรู้เนี่ยจะมาช่วยตอบให้นะครับแล้วก็เช่นเดิมนะครับเพื่อนๆก็ให้กำลังใจผมง่ายๆนะครับโดยการกดไลค์ผมนะครับกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับ สำหรับคลิปรีวิวปลดเลเวล90พ่อครัว ก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ